คะแผ่เมตตากับอุทิศบุญเนี่ยเหมือนกันหรือเปล่าด้วยค่ะ
พระเจ้าเนี่ย <coughs> สอนเรื่องการแผ่เมตตาให้ทำจิตปราศจากนิวรณ์ แค่ปราศจากอกุศลนี่ก็ คนแผ่ก็ได้บุญแล้วนะ
คนแผ่ได้
คนแผ่เนี่ยได้แน่ๆอยู่แล้วเพราะตัวเองฝึกให้จิตตัวเองปราศจากอกุศล
ค่ะ
แล้วจากนั้นเนี่ยพระเจ้าก็ให้ คนแผ่เมตตาเนี่ยทำจิตประกอบไปด้วยเมตตา แผ่ไปสู่ทิศที่1 2 3 4แผ่ไปตลอดโลกทั้งปวง และพอมาดูอานิสงส์ของการแผ่เมตตาเนี่ยบอกสีหน้าจะผุดผ่อง นะ หลับง่ายไม่ฝันร้าย นะ จะ <coughs> เป็นที่รักของมนุษย์เป็นที่รักของอมนุษย์นะไฟสัตราจะไม่ก้ำกลายเรานะ ไม่หลงเมื่อทำกาละอย่างเนี้ยนะ ก็เป็นประโยชน์ทั้งตัวเราแล้วก็ ทั้งผู้อื่น เหมือนกับว่าผู้อื่นก็จะได้รับกระแสแห่ง ความดีความเมตตาของเรา ก็เลยเป็นที่รักของพวกมนุษย์และอมนุษย์ด้วย เพราะโยมก็จะเหมือนกับไม่เคร่งเครียดเนี่ย
แต่เบื้องต้น ค่ะ อ๋อค่ะคือเบื้องต้นเจ้าตัวนี้ได้แน่ๆได้มากด้วยสิคะเท่าที่ฟัง
ใช่ไหม ได้แน่ๆ ใช่ ใช่
คนแผ่เมตตา
อืม
การแผ่เมตตาเมื่อสักครู่นี้ฟังที่ท่านพูดผ่านไปดิฉันเข้าใจว่า มีรายละเอียด ที่อาจจะไม่เหมือนกับที่เราคุ้นๆกับการแผ่เมตตามาเพราะว่าเราก็จะมีบทแผ่เมตตา
อือฮึ อืม อืมอันนั้นก็แต่งเอง
มาตรฐาน อ๋อค่ะ
แต่งขึ้นใหม่ นะ
ถ้าแผ่เมตตาในความหมายของพระพุทธองค์นี่เป็นอย่างไรเหรอคะ
ก็ที่พระองค์ตรัสไว้กับวาเสฏฐะ
ค่ะ
นะ หลักการคือทำจิตให้ปราศจากนิวรณ์หรืออกุศล
ค่ะ
แล้วก็ทำจิตประกอบไปด้วยเมตตาแล้วก็ถึงตั้งจิตแผ่ไปสู่ ทิศที่1 2 3 4แผ่ไปตลอดโลกทั้งปวงอย่างนี้
คือเป้าหมาย มีแน่นอนเลยที่บัญญัติไว้แผ่ไปตามทิศที่1 2 3 4มีกี่ทิศคะท่านคะ
พระเจ้าก็ให้สี่ทิศแล้วก็เบื้องบนเบื้องต่ำเบื้องขวาง แล้วก็แผ่ไปตลอดโลกทั้งปวง
สมมุตินะคะถ้าดิฉันจะแผ่เมตตาเนี่ยเราก็ไม่รู้เลยว่าสี่ทิศนี่คืออะไรมันไม่เป็นการแผ่ที่เลื่อนลอยไปหน่อยหรอคะคือดิฉันเคยเนี่ยพยายาม
ดูอุปมาดูอุปมา
ค่ะ
พระเจ้าอุปมาเปรียบเหมือนบุรุษเป่าสังผู้มีกำลังย่อมเป่าสังให้ได้ยินได้ทั้งสี่ทิศ
ค่ะ
เวลาโยมเป่าสังเนี่ยเสียงมันไปทิศเดียวหรือเปล่า มันไปทั่วทิศทางนะเป่าปูดไปเนี่ยมันไปทั่วทิศทาง
ขอประทานโทษนะคะคำถามดิฉันอาจจะไม่ชัดเจน
ต้องทำความรู้สึก
อ๋อทำความรู้สึก
นี่คืออุปมาพระเจ้าไงโยมต้องทำความรู้สึกเหมือนอุปมาพระเจ้าที่พระองค์เปรียบเหมือนเสียงสังที่มันไปทั้งสี่ไปทั่วทุกทิศทาง
อ๋อคือเราไม่ต้องไปกำหนดใช่ไหมคะว่าทิศที่หนึ่งของเรานี่คืออะไรสมมติดิฉันแผ่อย่างนี้อยู่นะคะว่า
ใช่
อย่างแรกที่ฉันจะคิดถึงคุณพ่อปู่ย่าตายาย
อืม อือฮึ
ก่อนก็แผ่เมตตาให้ท่านอย่างนี้ท่านล่วงลับไปแล้วเราแผ่ได้ไหมคะ
อ่าฮะ อ่าฮะได้หมดนะโยม ได้หมดคน
แล้วจัดไว้อยู่ในทิศที่หนึ่งของดิฉันหรือเปล่าคะ
อ่าฮะ คนล่วงลับไปแล้วก็ไปเกิดแล้วนะ มันก็เหมือนกับแผ่ให้คนเกิดนี่แหละ
เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องระบุว่าอะไรแต่ว่าให้เราทำความเข้าใจเท่านั้นเองว่า
อ่าฮะอ่าฮะ อือฮึ
แผ่ไปกว้างเลย
อือฮึอือฮึ
เท่ากับว่าทุกทิศถูกไหมคะ
ใช่ทุกทิศทาง
ซ้ายขวาเบื้องบนเบื้อง
นะ ใช่ ใช่ใช่
ล่าง
เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยกระแสแห่งเมตตาเนี่ยมันเป็นคลื่นชนิดหนึ่งหรือเปล่าคะ
อ่า
แล้วเราก็คือการส่งความรู้สึกตรงนั้นมันเหมือนการส่งคลื่นออกไป
อือฮึ
รอบทิศทาง
ก็ต้องทำเหมือนเสียงสั่งนั่นแหละ นะ
เพราะฉะนั้นดิฉันเข้าใจว่าคงจะมีหลายๆท่านนะคะที่ตอนนี้อยากได้คำแนะนำซ้ำอีกครั้งหนึ่งว่าถ้าท่านทั้งหลายเนี่ยอยากจะแผ่เมตตาให้ถูกต้อง
อ่า อ่าฮะ อ่าฮะ อือฮึ
ควรจะอธิษฐานในจิตหรือตั้งจิต อย่างไรดีบอกในจิตของเราอย่างไรดีในขณะแผ่เมตตานะคะ
อันดับแรกไม่คิดอกุศลก่อน
ไม่คิดอกุศล
หรือนิวรณ์ห้าเหมือนกันอกุศลกับนิวรณ์ห้าหรืออกุศลอีกมุมหนึ่งคือการพยาบาทเบียดเบียน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อย่างนี้
แล้วท่านนิวรณ์ห้าล่ะคะท่าน
ก็กามฉันทะพยาบาทถีนมิทธะความง่วงเหงาหานอนนะ
ค่ะ
อุทธัจจะ กุกุจจะความฟุ้งซ่านวิจิกิจฉาความสงสัยลังเล นะ
อย่างนี้ห้าอย่างไม่เอา
ห้าอย่างไม่เอา
จำง่ายๆการพยาบาทเบียดเบียนก็ดีเหมือนกันนะคะ
ใช่ใช่
ค่ะ
นะ
แล้ว
แล้วถึงทำ จิตประกอบไปด้วยเมตตา
ค่ะ
แล้วก็ทำความรู้สึกแผ่ไปตลอดโลกทั้งปวงทุกทิศทาง
นะคะก็ทำความรู้สึกเหมือนกับที่พระพุทธองค์อุปมาว่าเปรียบเหมือนบุรุษเป่าสัง
ใช่
เสียงสังย่อมดังไปรอบทิศทาง
อ่า
เราก็จะแผ่เมตตาไปรอบทิศทาง
อ่าฮะ
ดังนั้นเช่นกัน นะคะ
เราฝึกใหม่ๆเนี่ยจะทำความรู้สึกยากหน่อย นะ
ค่ะ
เหมือนมันทำไม่เป็นอ่ะก็ฝึกไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็เป็นเอง นะ
ดิฉันกราบเรียนสารภาพท่านเลยนะคะนี่ก็แผ่ทุกวันเลยแต่ว่าก็มีความรู้สึกว่าแผ่จำกัด
อ่า อ่า
เราไประบุ
อ่า
คนที่รับ
อ่าฮะ
ใช่ไหมคะ
อย่างนี้เราไม่ต้องระบุคนที่รัก
ถ้าพระสูตรเนี่ยพระเจ้าไม่ได้ระบุ แต่ถ้าการ อุทิศบุญกุศลเนี่ยเช่น เรากระทำทักษิณาอุทิศท่านเมื่อท่านล่วงลับไปแล้วที่ บอกเป็นหน้าที่ของลูกต่อบิดามารดาอันนี้ก็คือระบุให้บิดามารดาของเรา
สามารถใช้ร่วมกันได้ไหมคะ
ก็จะใช้ร่วมกันก็ได้
กับการแผ่เมตตานี้
นะ
และที่ท่านอาจารย์พูดถึงว่าให้ตั้งต้นด้วยการที่ไม่มีการพยาบาทเบียดเบียนให้ไม่มีนิวรณ์ก่อนแล้วก็ตั้งจิตด้วยความเมตตาเนี่ยจำเป็นไหมคะว่าขณะนั้นเราจะต้องปฏิบัติสมาธิแล้วด้วยค่ะ
ก็ตรงละอกุศลนี้ก็เป็นสมาธิแล้วไง พระศาสดาเรียกปฐมฌานนะ
ค่ะ อ๋อค่ะ
สมาธิขั้นที่หนึ่ง
อ๋อการละอกุศลได้ทุกอย่าง
ใช่
ในนั้นมีสมาธิอยู่แล้วเป็นฌานขั้นที่หนึ่งนะคะนี่ก็เลยแหมได้ทั้งเรื่องสวัสดีปีใหม่ด้วยแล้วก็เรื่องของการที่จะแผ่เมตตาถ้าสมมุติว่าอย่างเราไม่ส่งสคสไปหาใครเลยเนี่ย
เป็นสมาธิแล้ว นะ
เราทำจิตเป็นกุศลดังว่านั้นนะคะท่านแล้วแผ่เมตตาอย่างเดียวเลยได้ไหมคะ
ได้ดีกว่าด้วย
จริงแล้วอะคะ
ได้เยอะเยอะกว่าดีกว่า
คนรับอาจจะ ไม่ได้รับสคสส่งความปรารถนาดีเป็นใบๆแต่เขาอาจจะรู้สึกได้ไหมคะถึงกระแสแห่งความปรารถนาดีของเรา
เกิดความรู้สึกได้ นะ
เดี๋ยวดิฉันว่าสงสัยปีนี้ลองอย่างนี้ดูก็ดีเหมือนกันค่ะ